สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บักเสื้อผ้ามือสองค่ะแอลค่ะ
น้ำค่ะ
ค่ะวันนี้ค่ะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวเรามาดูรีวิวนะคะเป็นหมวดกางเกงยีนขาสั้นผู้หญิงนะคะเป็นงานญี่ปุ่นล็อต เอส พี นะคะเป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคา หกพัน บาทค่ะน้ำหนัก สี่สิบห้า กิโลจำนวนชิ้นประมาณการนะคะลูกค้าจ๋าหนึ่งร้อยหกสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ ชิ้นตกต้นทุนต่อชิ้นค่ะลูกค้าจ๋าประมาณการ สิบแปด บาท สิบเก้า บาทนะคะ
ใช่ค่ะ
เป็นหมวดยีนผู้หญิง
อ่า
ขาสั้นด้วย
ค่ะ
ออกแนวเซ็กซี่หรือเปล่านะลูกค้าจ๋าใส่แล้วไม่ได้นอนหรือสั้นเสมอหูหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ลูกค้าจะ วาย ทู เค วาย ทู เค นะคะ ลูกค้าจะปฏิเสธไม่ได้เลยช่วงนี้นะคะ
วายทูเคคืออะไรคะ
ลูกค้าจะวัยรุ่น วาย ทู เค นะคะลูกค้าค่ะ
วาย ทูเคคืออะไรคะ
ถ้าแต่งตัวประมาณนี้นะคะลูกค้าจะ
อ่าคล้ายๆกับวัยรุ่นกำลังมาแรง
สองยุคสองพัน
ใช่ค่ะ
อ่ะวัยรุ่นยุคสองพันค่ะ ลูกค้าจ๋าตัวนี้เลยนะคะ อันนี้ลูกค้าค่ะ ไม่ได้ไม่สุภาพนะกำลังมาแรงช่วงนี้อีกี้
จริงๆค่ะ
อีกี้กำลังมาแรงนะคะ
จริงๆค่ะ
ลูกค้าจ๋าตัวนี้ได้เลยนำไปขายได้เลยค่ะ ลูกค้าค่ะดู
ได้ทุกกลุ่มนะ
ได้ทุกกลุ่ม
ไปแมทใส่กันก็ได้บางท่านก็ถ้ามันสั้นเกินไปไม่สุภาพก็แนะนำให้ใส่เลกกิ้งด้านในใส่เกงยีนด้านนอกก็ได้
ได้ค่ะ อ่ะ ได้เหมือนกัน
หรือถ้าสั้นเกินไปให้ใส่ข้างในแล้วก็ใส่เดรสด้านนอกก็ได้นะลูกค้าจะคือจะเป็นซับในก็ได้จะโชว์ด้านนอกก็ดีจะเป็นสไตล์ด้านด้านในก็ได้นะลูกค้าจะเอาง่ายๆพี่ว่าได้ทุกทรงค่ะน้ำค่ะ
ได้หมดเลย
แต่ว่าช่วงนี้กำลังมาแรงเราขออนุญาตตามกระแสนิดนึงค่ะลูกค้าจ๋าราคา
ค่ะ
หกพัน บาทเป็นกางเกงยีนขาสั้นค่ะลูกค้าจ๋าอุ้ยสั้น สั้นสวยอ่ะ
อ่ะสั้นสวย
สั้นแบบว่าวัยรุ่นใส่ได้แต่ว่าไม่น่าเกลียดนะคะน้ำค่ะพี่ว่าได้อยู่นะแต่ว่าบางตัวจะประมาณเข่านะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ได้หมด ใช่ค่ะ
ถ้าเป็นสไตล์แบบนี้ก็มีขึ้นอยู่กับความสูงของลูกค้าแต่ละท่านด้วยแต่ถ้างานญี่ปุ่นพี่ว่าไซส์ประมาณ เอส เอ็ม นิดนึงเนาะ
ใช่ค่ะ
ไซส์ไม่ได้ใหญ่มากนะลูกค้าจ๋าแต่ถ้าอยากได้ไซส์ใหญ่ๆเยอะๆแนะนำเป็นงานเมกาแล้วกันนะคะ
ใช่ค่ะ ลูกค้าจ๋างานเมกาก็มีนะคะลูกค้าค่ะใครที่สนใจสามารถ ซี เอฟ ได้เลย เป็นกระสอบนี้ได้เป็นกระสอบใหม่มีค่ะลูกค้าค่ะ หกพัน บาทเท่านั้น ซื้อเยอะลดเยอะด้วยค่ะลูกค้าจ๋าซื้อเยอะๆลดเยอะๆเลยนะคะสำหรับหมวดนี้นะคะ หกพัน บาทค่ะลูกค้าจ๋าต้นทุนเราคำนวณให้คร่าวๆประมาณ สิบแปด บาท แต่ว่าลูกค้าจ๋าต้นทุนอ่าอันนี้คำนวณให้คร่าวๆเฉยๆนะ เราเน้นที่น้ำหนักนะคะลูกค้าค่ะ
ค่ะ
สี่สิบห้ากิโลนะคะ
ใช่ ค่ะสุดคุ้มต้นทุนพี่ตีให้ยี่สิบเลยแล้วกันเนาะ
ใช่ค่ะ อ่า
ประมาณการยี่สิบบาทนะคะขายตัวละห้าเก้าตัวละแปดสิบอันไหนสวยๆแบรนด์ดีแบรนด์ดังค่ะลูกค้าจากขายร้อยเก้าเก้ายังได้
ได้ค่ะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็แล้วแต่พื้นที่และแต่ตลาดลูกค้าด้วยนะคะแต่ว่าพี่ว่าคุ้ม
คุ้มเลย
จริงๆคุ้มมาก
ใช่ค่ะ
ลูกค้าจ๋าแล้วก็ลดต้นทุนซันรีดกับพ่อค้าแม่ค้าไปอีกจ้ะถ้าไม่เสียหายไม่เปื้อนดำไม่ชำรุด พี่ว่าขายได้เลยอ่ะ
ขายได้นะ
สะบัดสะบัดขายได้เลยอุ้ยเป็นชุดอ่ะเป็นเป็นอะไรนะคะเป็นชายขาเขาเป็นยุ่ยๆด้วยค่ะน้ำค่ะ
แต่งแต่งแต่ง
เป็นแฟชั่นเนาะ
ใช่ค่ะ
เป็นแต่งเป็นแฟชั่นแล้วเป็นทรงเดิมๆนะลูกค้าจ๋าเป็นทรงเดิมๆนะไม่ได้เอาขายาวมาตัดอาจจะมีบ้าง เราไม่รู้
ค่ะ ค่ะ
คือเราไม่รู้นะเรานำเข้าโดยตรงนะลูกค้าจ๋าจากงานญี่ปุ่นโดยตรง นะลูกค้าจ๋ามาแบบไหนเราขายแบบนั้นแต่ว่าขอแจ้งว่าเป็นทรงเดิมๆแล้วกันนะคะ
ใช่ ค่ะลูกค้าจะแนะนำเลยค่ะใครที่สนใจสามารถ ซี เอฟ ได้เลยใส่เล่นใส่เที่ยวใส่อยู่บ้านได้หมดค่ะลูกค้าค่ะยิ่งอากาศร้อนๆแบบนี้นะคะใส่ขายาวแล้วหุนหวยต้องตัวนี้เลยหุนหวย
ใส่อะไรนะ ใส่ขายาวแล้วหุนหวย
<laughs> ใส่ขายาวแล้วมันหุนหวยเนาะมันอึดอัด
ใส่ขายาวแล้วมันร้อน
ใช่ค่ะลูกค้าจะ
ต้องใส่เป็นขาสั้น
ใส่เป็นขาสั้นสบายมาก
ใส่สบาย เป็นทุกอ่าเป็นแบบว่าถึงจะเป็นวัยกลางคนก็ใส่ได้นะ
อ่ะได
พี่ว่าเหมือนที่แจ้งคือไม่ได้ใส่แบบว่าโทนแบบว่าสุภาพก็ก็ใส่ได้
้ ใช่ค่ะ
ไม่เรียบร้อยก็ใส่ได้คือเราอยากให้มันใส่สบายเนาะ
ใช่ค่ะ
ยิ่งอากาศบ้านเราค่ะลูกค้าจ๋าบางพื้นที่ไม่แน่ใจว่าลูกค้าดูนะตอนนี้กี่ท่านอ๋อ ท่านลูกค้าจ๋าท่าน
อ่ามีลูกค้าสอบถามเข้ามานะคะว่ามีกางเกงขาม้าจาก
ร้อน
ยู เอส ไหมคะ
กางเกงขาม้าเหรอคะลูกค้าถ้าเป็นงานเยอะจะมีแต่กางเกงทรงกระโปรง จะมีขาม้าปนในนั้นนะคะลูกค้าจะจะเป็นทรงกระโปรงแต่ว่าจะเป็นทรงกระโปรงซะส่วนใหญ่ถ้าขาม้าล้วนเลยไม่มีนะคะลูกค้าขา
ค่ะ ใช่ ค่ะยังยังไม่ได้มีโอกาสนำเข้านะคะลูกค้าจ๋าฝากติดตามไปด้วยนะคะลูกค้าจ๋าอากาศบางพื้นที่ไม่แน่ใจว่าร้อนหรือเปล่าค่ะลูกค้าจ๋าแต่สมุทรสาครพี่ว่าไม่แน่ใจยังไม่ได้ดูองศาเลยค่ะน้ำไม่ได้ดูองศาเลยนะขอให้พ่อค้าแม่ค้าที่ขายผ้าตามตลาดนัดนะคะน้ำค่ะพี่ว่าดื่มน้ำเยอะๆเนาะหรือว่าจะเป็นลูกค้าค่ะลูกค้าจ๋าฟังอยู่นะตอนนี้ดื่มน้ำเยอะๆนะลูกค้าจ๋าหลีกเลี่ยงจากอากาศร้อนๆด้วยนะแต่ว่าพี่ว่าอากาศร้อนๆบางทีเราก็สามารถอยู่กลางแจ้งได้นะ
ใช่ค่ะ อ่ะ อ่ะจริง ใช่ อ่ะ
แต่ดื่มน้ำเยอะๆแล้วกันนะคะลูกค้าจ๋ากินน้ำหลายๆกินน้ำชะโองแดงก็ได้นะคะลูกค้าจ๋า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กลายกลายเป็นจุกน้ำแทนนะแทนนี่จะไม่เป็น heat stroke นะคะลูกค้าจะดูแลสุขภาพด้วยนะคะเห็นว่าดูข่าวมามีโอกาสที่จะพุ่งสูงมากเรื่องอากาศร้อนนะคะลูกค้าคะดูแลสุขภาพกันทุกท่านด้วยนะคะพยายามอยู่ในร่มเนาะถ้าไม่จำเป็นจริงๆก็อย่าพยายามออกแดดค่ะลูกค้าจ๋าถ้าจำเป็นจริงๆก็อย่างที่เดียวแจ้ง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ดื่มน้ำเยอะๆค่ะลูกค้าจ๋าดื่มน้ำเยอะๆนะคะ
ดื่มน้ำ ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะลูกค้าจ๋าทุกท่านเลยสุขุทุกคนนะลูกค้าจ๋า
ไม่ เราด้วย
เราด้วยเราก็บอกแต่ลูกค้าได้นะลูกค้าจ๋าสุดคุ้มกันเลยทีเดียว
เราด้วย ขอโทรศัพท์อ่านคอมเมนต์หน่อยพี่อ่านไม่ทัน
อย่ารอช้ากันเลยทีเดียวนะคะลูกค้าจ๋าสุดคุ้มกันเลยทีเดียวนะลูกค้าจ๋าเป็นหมวดกางเกงยีนขาสั้นนะคะลูกค้าจ๋าเป็นงานญี่ปุ่นนะคะลูกค้าจ๋ารถ อาร์ เอส พี นะคะราคา หกพัน บาทนะลูกค้าจ๋าน้ำหนักนะคะลูกค้าจ๋าสี่สิบห้ากิโลนะคะต้นทุนต่อชิ้นขออนุญาตประมาณการนะลูกค้าจ๋ายี่สิบบาทนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าอ่ะโกดังอยู่แถวไหนนะคะลูกค้าจ๋าโกดังอยู่สมุทรสาครนะคะลูกค้าขาเส้นเอกชัยบางบอนนะคะใกล้ๆเอ่อบางบอนมาทางบางบอนก็ได้มาทางพระรามสองก็ได้ค่ะลูกค้าจ๋าวิ่งกาญจนามาได้หมดมาได้ทุกทางเลยค่ะลูกค้าค่ะโกดังอยู่สมุทรสาครนะคะลูกค้าจ๋าถ้าสะดวกเข้ามาที่โกดังสามารถเข้ามาได้เลยบริษัทเราเปิดทุกวันค่ะเก้าโมงเช้าค่ะลูกค้าค่ะปิดห้าโมงเย็นนะคะเปิดทุกวันเลยเข้ามาได้ตลอดหรือถ้าไม่สะดวกเข้ามาลูกค้าจ๋าแจ้งเราก็ได้ให้เราจัดส่งได้นะคะ
ใช่ค่ะแต่แจ้งลูกค้านิดนึงเราแจ้งว่าต้นทุนต่อชิ้นขออนุญาตประมาณการ สิบแปด บาทหรือว่า ยี่สิบ บาท อันนี้เราไม่ได้ขายเป็นตัวนะคะลูกค้าจากบริษัทป้าของเราขายยกขายเหมา
อ่ะ
นะทุกประเภทค่ะลูกค้าจ๋าขายยกหมดเลยนะลูกค้าจ๋าแต่ว่าเริ่มต้นที่ราคา สองพันเก้าร้อย บาทนะคะลูกค้าจะสามารถเช็คเช็คหมวดเช็คประเภทสินค้าก่อนก็ได้นะคะเอาง่ายๆไม่มีให้คัด
ค่ะ
อ่าไม่ได้ให้คัดนั่นเองนะคะ
ใช่ค่ะที่อ่าลูกค้าถามมาถ้าเป็นกระสอบเกรด A เท่าไหร่ลูกค้าค่ะอ่างานสินค้าแต่ละกระสอบราคาไม่เท่ากันเพราะว่าของเราของบัคเรานะคะจะแยกประเภทค่อนข้างชัดเจนนะคะเด็กมีผู้หญิงมีผู้ชายมีนะคะแยกประเภทเลยเป็นเสื้อเป็นกางเกงแยกบางหมวดแยกเป็นเนื้อผ้าด้วยนะคะลูกค้าค่ะฝากติดตามด้วยหรือว่าลูกค้าอยากสอบถามอยากรู้ราคาสินค้าหมวดไหนนะคะสามารถทักหาแอดมินได้เลยหรือเบอร์ที่ขึ้นหน้าเพจค่ะลูกค้าจากห้าหกเบอร์สามารถโทรสอบถามได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจะพูดคุยสอบถามเข้ามาก่อนก็ได้นะลูกค้าจะยังไม่ซื้อไม่เป็นไรหรือว่าจะมาดูหน้างานก่อนตัดสินใจซื้อได้แต่ว่าหน้างานมีเป็นบางประเภทนะลูกค้าจ๋าเพราะว่าสินค้าของเรามันเยอะ
ใช่ค่ะ
นะลูกค้าจ๋ามี สาม สี่ ห้าพันรายการนะบางหมวดอาจจะไม่มีตัวอย่างให้ดูนะคะแต่ยังไงก็คุ้มนะลูกค้าจ๋าสนใจสามารถ ซี เอฟ ได้เลยนะคะลูกค้าจ๋าแล้วก็ได้ตามรีวิวนี้เลยหรือสายลุ้นค่ะสำหรับพ่อค้าแม่ค้าท่านไหนที่สายลุ้นนะลูกค้าจ๋าเอาไปลุ้นเองเอาไปเปิดเองที่บ้านก็ได้น้ำหนักเราได้เท่ากันแน่นอนนะคะลูกค้าจ๋าสี่สิบห้ากิโลนะคะ
ใช่ค่ะสำหรับหมวดกางเกงขาม้าล้วนเราไม่มีนะคะลูกค้าจ๋าเราไม่มีนำเข้านะคะแต่ว่าเรามีเป็นกางเกงกระโปรงอย่างที่แจ้งนะคะราคา ห้าพันห้าร้อย บาทค่ะลูกค้าจ๋าแต่ถ้าเป็นขาขาม้าล้วนตอนนี้ยังไม่มีนำเข้านะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋า สั้นพอดีก็มี
ค่ะ
สั้นสวยๆก็มา
เออ
หรือสั้นประมาณนึงก็เราก็มีนะลูกค้าจ๋าแต่ว่าสุดคุ้ม
สุดคุ้มเลย
ราคาก็ถือว่าประหยัดลดต้นทุนสักนิดไปอีก
ใช่ค่ะ
นะลูกค้าจ๋าคุ้มมากราคาก็ หกพัน บาทเท่านั้นนะสนใจก็ ซี เอฟ ได้เลยค่ะลูกค้าจ๋าหรือว่าจะซื้อเยอะนะคะเรามีราคาที่ลดเยอะนะลูกค้าจ๋าหรือว่าจะซื้อให้ครบสองหมื่นได้ส่วนลด หนึ่งพัน บาทแล้วก็ได้เป็นสมาชิกกับบริษัทบัคของเราด้วยนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋ามีแต่ได้กับได้เอาฝากไว้ด้วยลูกค้าจ๋าสำหรับวันแรงงานนี้วันที่หนึ่งนี้นะคะลูกค้าจ๋าฝากไว้ด้วยนะคะกับเอ่ออะไรนะกิจกรรมนะคะลูกค้าจ๋าจากโปรโมชั่นของเรานะคะราคา
ใช่ค่ะ
หนึ่งพันสี่ร้อย บาททุกกระสอบนะคะเกือบร้อยกระสอบนะคะลูกค้าจ๋า
ใช่ค่ะ
ฝากติดตามด้วยวันที่หนึ่งเรามีนัดกันนะคะลูกค้าจ๋าลูกค้าจะไปไหนนะคะต้องกลับมาดูก่อนนะวันที่หนึ่งต้องมาดูไลฟ์สดก่อนนะคะ
ใช่ค่ะเอาง่ายๆ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทร้อยกระสอบเลยนะลูกค้าจะฝากติดตามนะคะให้ทุกท่านนะแต่ต้องเข้ามา
ใช่ค่ะ
เอฟ นะลูกค้าจ๋าแต่ว่าไม่แน่นะบางท่านอาจจะได้เยอะก็ได้
ใช่ค่ะ
บางท่านอาจจะไม่ทันก็ได้แต่ทั้งนี้นั้นเราแนะนำให้ลูกค้าเข้ามา ซี เอฟ กันเยอะๆนะลูกค้าจ๋าเพราะว่าอาจจะเป็นวันหยุดของลูกค้าหลายๆท่านด้วยนะบริษัทบัคถือว่าใจดีนะคะน้ำค่ะเราให้วันหยุดไปเลยนะปล่อยวันหยุดก็เลยทีเดียวนะคะวันแรงงานนะคะอ่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้ประมาณการลูกค้าจ๋าส่วนที่เหลือยังไงเดี๋ยวให้ลูกค้าลองไปลุ้นกันอีกรอบนะคะ ขออนุญาตทวนรายการค่ะสำหรับวันนี้เป็นกางเกงยีนขาสั้นผู้หญิงนะคะเป็นงานญี่ปุ่นล็อต เอ ที นะคะเป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคา หกพัน บาทค่ะน้ำหนัก สี่สิบห้า กิโลจำนวนชิ้นประมาณการค่ะ หนึ่งร้อยหกสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ ชิ้นตกต้นทุนต่อชิ้น สิบแปด บาทค่ะะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจสามารถติดต่อเราได้หลายช่องทางเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นทาง ไลน์ Facebook ค่ะเว็บไซต์ ไอ จี หรือจะเป็นเบอร์โทรหรือจะเข้ามาดูสินค้าที่บริษัทได้นะคะบริษัทเราเปิดทุกวันค่ะแต่เก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นค่ะฝากติดตามหนึ่งช่องทางคือช่องทาง YouTube ค่ะสำหรับหมวดนี้
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ